อ่ะวิธีการสอนยังไงให้เด็กเข้าใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมายกตัวอย่าง เช่นการสอนเลขยกกำลังเนี่ย ครูหลายคนนะเวลาสอนเนี่ยเลขยกกำลังอ่ะก็จะหรือว่าสอนบทอะไรก็แล้วแต่ของคณิตศาสตร์อ่ะก็ชอบเริ่มต้นด้วยนิยามว่านิยามเลขยกกำลังคือการคูณตัวเลข นั้นๆจำนวนอะไรหาเหวอะไรเนี่ยก็ชอบยกไอ้ไอ้หีแตดเนี่ยมา แล้วก็มาบอกว่า เออ อันนี้นะจำนะ แม่งคณิตศาสตร์กลายเป็นวิชาจำไปเลยฮะคณิตศาสตร์กลายเป็นวิชาจำไปเลย แต่ที่จริงไม่ใช่ครับคณิตศาสตร์ แม่งใครเรียนคณิตศาสตร์จริงๆแม่งไม่ใช่วิชาจำครับ มึงกำลังพาเด็กหลงผิด stage หลงผิดแนวครับ คณิตศาสตร์เป็นวิชาใช้เว้ยมึงต้องทำให้เห็นว่ามันใช้ยังไง แล้วมันเข้าใจยังไงกับในบทนั้นๆนะว่าบทนั้นๆมันเข้าใจยังไง หรือว่ามันใช้ยังไง เออ เพราะฉะนั้นโอ้โหไอ้เหี้ยมึงเริ่มต้นได้อย่างนี้นะ เด็กแม่งหาวใส่มึงแน่นอนอะวิธีการเริ่มต้นอะสมมุติเวลากูจะเริ่มสอนเลขยกกำลังเนี่ย กูก็เริ่มก่อนเลย อ่ะไหนน้องลองเขียนสองคูณกันสองตัวให้พี่สิครับ เด็กมันก็จะเขียนละสองคูณกันสองตัวครับ อ่ะไหนน้องลองเขียนสองคูณกันสี่ตัวให้พี่สิครับ อ่ะสองคูณกันสี่ตัวครับ อ่ะแล้วน้องลองเขียนสองคูณกันพันตัวให้พี่สิครับ เด็กก็จะเหวอละไอ้เหี้ยจะเขียนได้ไงว่าสองคูณกันพันตัวกูต้องใช้กระดาษกี่หน้าเห็นไหมมันจะก็จะบอกว่าไอ้เลขยกกำลังเนี่ยมันเอามาแก้ปัญหาเนี่ยแหละ เลขยกกำลังมันเอามาแก้ปัญหาเนี่ยแหละ ก็คือเวลาน้องเขียนสองคูณกันพันตัวใช่ไหมน้องเขียนไม่ได้ใช่ไหมน้องก็มาเขียนสองยกกำลังหนึ่งพันแทนก็ได้ เพราะฉะนั้นสองยกกำลังหนึ่งพันก็เปรียบเสมือนสองคูณกันกี่ตัว พันตัว สองคูณกัน พันตัว แค่นี้จบ โอเคป่ะ งั้นสองคูณกันสี่ตัวก็สองกำลังอะไรสองกำลังสี่ สองคูณกันสองตัวก็สองกำลังอะไรสองกำลังสองเนี่ยจบความหมายของเลขยกกำลัง